Resident Evil 6.
โอ้โห มาคนเดียวไม่เป็นหรือยังไงล่ะเนี่ยเอาซอมบี้มาด้วย
I see it. Hurry!
เฮ้ยมีกล่องเก็บกล่องก่อนเข้า กล่องก่อนเข้าหอ เก็บกล่องก่อนเข้าเรือนหอ เออ ปั๊บ สมุนไพร เฮ้ยได้6อัน ก็ถือว่าโอเคนะตอบโจทย์ มา leon มา
Hello? I know someone's in there.
โล เปิดให้เราหน่อย
Open up!
ตามสเต็ปเลย ไม่น่า
Look, it's just us.
มันไม่เปิดให้เรา
Hurry up and let us in.
ตามสเต็ปเอ้า zombie มาแต่ไหน zombie มาแต่ไหนโอ้โห แล้ว
Hey, okay.
โอเคไม่เข้าก็ไม่เข้าสิ เข้าก็ไม่เข้าสิ อี เออ เออโอ้โหมากันเพียบ มากันเพียบ มาเพียบ เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน มากันเพียบ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
Church bells? Are you kidding me?
อะไรวะ
Get ready.
เมื่อกี้นี่เราทำอะไรวะโอ้ย เมื่อกี้นี่เราทำอะไร ตอนยิงมันดิ ไอ้ยิงมันจะเสีย โอ้โห มากันอย่างเพียบ มากันอย่างเพียบ เติมยาก่อนละ โอ้ยไม่ โอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่มาอีกแล้ว ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา ตายซะ โอ้โห ไม่เข้ามาได้ยังไงวะเดี๋ยวนะ โอ้โหส่งมือสไนมาช่วยเรา แต่ว่าไม่คิดจะเปิดประตูให้เราเนี่ยนะ
A little backbone.
เฮ้ย หมากระดึบลงลูกซองกระดึบลง นี่ ไม่จะโดดใส่เราไม่จะโดดใส่เราไม่จะโดดใส่เราเฮ้ย เออ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ละเราสู้ระยะประชิดเกินไป สู้ระยะประชิดเกินไป ต้องเผาเราต้องเผาเราต้องเผา โอ้โห ย้อนแม่งเดินเข้าไปจีบเลย มาอีกเป้ามาอีกเป้า อะไรอะไรอะไร เฮ้ยเข้าได้แล้ว เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว ของให้หมดแล้วเพ่น ของให้หมดแล้วเพ่น
Putting a lot on the line trusting you.
โอ้
Hope this info of yours is worth it.
เออไปเหอะ
It is. I stake my life on it.
leon โอ้โห แม่งสร้าง damage มหาศาลมาก มาแล้ว เออ
Come on, get inside!
เข้ามาเหอะ leon เขาเรียกแล้วเราต้องรีบไป
Hurry!
เออ โอ้โห เอา เออ ตายเถอะนะ เฮ้ย
Are you...
คุณได้มาช่วยแล้วหรือ เปล่าเนี่ย
Sorry, guys.
โอ้โห
We're not rescue workers.
leon ก็พูดว่าขอโทษพวกเราก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน <laughs> เราไม่ได้มาช่วยคุณเราแค่สองคนคุณตั้งเยอะคุณสิต้องช่วย เรา
There's a secret door by the altar that leads underground.
ป่าปะ เนี่ย
But we need to find a way to open it.
เป็นหน้าชี้ไปที่ ปัด
You want to tell me what's down there?
เราน่าจะได้ทำ ภารกิจ แล้วล่ะ
It's better if I show you.
คาดว่านะ เออลูกกระสุนเราพร้อม ไม่มีสมุนไพร ด้วย
My son, Marco. He's in the BSAA.
โอ้คนนี้สวดเลยว่ะ
You watch. He'll be here with the whole army any minute now.
เจ้าจะช่วยคุณยัง ช่วยตัวเองก่อนจับปืนขึ้นมาแล้วยิงมัน ที่หัว
Not being rescued.
มีอะไรเก็บเปล่า เก็บของก่อนนะ
Oh.
เออ
Heavenly Father,
เราต้องเก็บของก่อน
I beg of you, please, watch over my Nancy.
ได้
She's with her boyfriend. I just don't trust her. Take care of her.
ใครบ่นวะ ตอนนี้บ่นไปก็ไม่ช่วยอะไรแล้ว ช่วยตัวเองก่อนนะ เออ เออ เพื่อน ไป ห้องให้เรา เดี๋ยวมันให้เราทำอะไร
There are stairs under the statue.
เดินมาดู ปั่นนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น
It was open the last time I was here. Shit, what do we do?
And we'll figure something out.
เฮ้ย
Let's take a look around.
มีอะไรให้เก็บ ด้วย
This isn't just part of the decor.
มาดอนน่าเหรอ
You're right. There's more here than meets the eye.
ใช่ ทำอะไร
This way.
เฮ้ย อะไรวะ
Roger.
อ๋อมันให้เราขึ้น ไป ไปรุ่น เออ
Move in!
I can't right now.
จริงอะไรล่ะ เออมันให้เราวางตรง
Nothing's happening.
ก่อนเลย
What are we not seeing here?
ประตูจะ เปิดใช่ไหม
The two motherly saints will reveal the path.
ใช่ อ๋อมันต้องมีสองตัวใช่ไหม
I just want to go home.
ฝั่งหนึ่งแน่นอนเลย มีให้กดเราก็กดไป จะทำอะไรนะ ว่ามันให้ อ๋อ leon ขึ้นมา leon ขึ้นมาแล้วไงต่อ พอ leon ขึ้นมาแล้วเราก็กิน มันให้เราทำอะไร เราทำอะไร ไปทางนี้ เราทำ เนี่ย เนี่ย
Move in!
No can do.
โอ้ อันที่สอง เดี๋ยวไปเลย
Are you okay?
It looks just like the other statue.
นี่ก็ไปตรงนั้นสินะ
Question is, what are they for?
ไป ไม่ยากเท่าไหร่ เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เอ้า เรามาถูกทางวะเนี่ย
Move in!
No can do. Okay.
โอเค วางพร้อมกันใช่ไหม อะไร เอา ตอนลงไปแบบนั้น ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ มันมี leon เฮ้ย มีบันไดสำหรับ leon อยู่
Not being rescued.
ใครบ่นวะ <laughs>
Are you okay?
โอเค ก็โอเค ไปวางเพื่อน เปิดซะดี เอา ก็ยังเปิดไม่ได้ อ๋อ
Now we're getting somewhere.
คาดว่าน่า จะทำภารกิจเพิ่มนะ
I've had enough of these games. Let's go.
โกก็ let's go ไปเพื่อน คาดว่าน่าจะทำภารกิจเพิ่ม เปิดได้ใช่ไหม
Okay.
สับคันโยก ไป เอา ไม่จับเราแยกกับ leon ทำไมอ่ะ เอา มีให้กดไว้ก่อนแล้วเว้ย <laughs> มีให้กดไว้ก่อน
Leon, pushing the switch on these statues seems to shut them down.
มันให้เรากดอะไรอ่ะ ทีนี้ขึ้นสัญลักษณ์ ให้กดเราก็กดไป โอ้โห ต้องมีร้อยกว่าบานได้บ้างนี่ ต้องเหมือนไอ้เมื่อกี้นี้นะแน่นอนเลย
Move in!
Roger.
มันโยกพร้อมกัน
This is gonna get a little bit dicey.
I don't have time for this crap.
ถ้าเดาไม่ผิดนะ ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง กด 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 ออกมาทางไหนอีก มาเลย มาเลย โอ้ย มาทางนี้ มาใกล้ ด้วยมาใกล้ซะด้วย
You think this is gonna stop me?
มา ใกล้ซะด้วย
Just keep moving!
อย่าเพิ่ง โอ้โห
Exactly.
โดนเต็มเต็
Wouldn't want to miss out on all the fun.
ม เต็มเต็มเต็ม อะไรวะ เต็มเต็ม วะ เออ กดไปก่อน โอ้โห เมื่อกี้นี่ยังเอ๋อเลย <laughs> จะกดโดนตัวอะไรขึ้นมาวะ เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ กด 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 เอ้ย โอ้โห เออ หลบทันพอดี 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 กด กด เออ โอ้โห กด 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 เออ ไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงนี้ข้างหน้า กด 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 เออ เออ กด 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 โอ้ย เอา ข้างหน้า ข้างหน้าแบบนี้ก็สวย เออ กด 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 เฮ้ย เราไม่กดว่ะ เออ ผ่านมาได้ไงวะ ทำไมไม่กด เออ แจ๋ว นี่ผ่านแล้ว
Okay, let's go.
เอา